สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Ari Diary อีกแล้วนะคะ วันนี้ช่องของเราก็จะไปเที่ยวไอซ์แลนด์ต่อค่ะ โดย EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกสามารถไปเปิดดูได้ใน playlist นะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะทำการเที่ยวน้ำตกค่ะ ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีน้ำตกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โดยน้ำตกแรกที่เราจะไปนะคะ เราเรียกว่าเป็นน้ำตกลับค่ะ เพราะว่าวิธีการที่จะเข้าไปชมน้ำตกเนี่ย ไปค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะทุกคน น้ำตกเนี่ยเราจะต้องทำการเดินเท้าเข้าไปเท่านั้นนะคะทุกคน โดยพอเราขับรถมานะคะ เราจะจอดรถค่ะ ข้างถนนของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ จะมีจุดจอดรถให้เราเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากจอดรถแล้วนะคะ เราก็เดินเท้าเข้ามาค่ะ เริ่มต้นหน้าตาทางเข้าก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราเดินมาเรื่อยๆค่ะ ถนนหรือว่าทางเดินไปชมน้ำตกเนี่ย จะเริ่มเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็คือทีแรกเราคิดว่าเรามาผิดหรือเปล่า แต่เราก็เดินตาม GPS นะคะ แล้วก็ยังมีร่องรอยรอยเท้าของคนเดินอยู่ แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่เดินสวนกลับมาจากการชมน้ำตกด้วยนะคะ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช่ อันนี้สำหรับใครที่จะแพลนมานะคะ ต้องเตรียมรองเท้าดีๆนะคะ เพราะว่ารองเท้ามันจะเปียกค่ะ พอสิ้นสุดเส้นทางตรงนั้นนะคะ เราจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นบริเวณลำธารธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีป้ายบอกเราเรื่อยๆนะคะทุกคน ลำธารนี้ก็จะแบบสวยมากๆเลยนะคะ จะมีม้านะคะ มากินน้ำ มากินหญ้านะคะ เก็บวิวได้นะคะ ตรงนี้สวยมาก ถ้าเจอเขาเอาอะไรกั้นแบบนี้ก็อย่าเดินเข้าไปนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นทางเข้าบ้านของคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ พอมาถึงบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เราก็จะมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็พอมาถึงถนนเส้นนี้นะคะ ก็แปลว่าเราใกล้จะถึงจุดหมายแล้วค่ะทุกคน เดินมาทั้งหมดนะคะ <laughs> เป็นเวลา 50-55 นาทีนะคะ ระยะทางที่ เราแบบ เช็คมาก็ 3.5 กิโลนะคะ วิวก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่ง เอาจริงๆแล้วของจริงสวยกว่าในกล้องนะคะ ก็แนะนำว่า ให้เดินมาชมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเรามาชมวิวน้ำตกกันต่อเลยค่ะ เมื่อชมน้ำตกเสร็จแล้วนะคะ เก็บภาพเสร็จแล้วชมบรรยากาศเสร็จแล้ว เราจะเดินกลับมาเส้นทางเดิมนะคะ ซึ่งรวมระยะทางแล้วก็คือเดินไปแล้วก็เดินกลับนะคะ ประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเที่ยวน้ำตกถัดไปกันค่ะ น้ำตกถัดไปนะคะ ชื่อว่า Gullfoss นะคะ คำว่า Gulf ในภาษาไอซ์แลนด์แปลว่าทองคำนะคะ ส่วน Foss แปลว่าน้ำตกค่ะ น้ำตกนี้นะคะ ก็จะมีลานจอดรถให้ตรงนี้นะคะ จอดรถเสร็จเขาก็จะมีทางเดินให้เราเดินเข้าไปชมน้ำตกนะคะ ทางเดินก็จะเฉอะแฉะแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าฝนตกเนี่ยยิ่งแบบเละกว่านี้อีกค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเตรียมรองเท้ามาดีๆนะคะ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะคะ น้ำตกนี้นะคะที่เขาเรียกว่า Gullfoss เนี่ยเพราะว่า เมื่อไอน้ำนะคะโดนแสงแดด มันจะเห็นประกายเป็นสีทองคำค่ะทุกคน ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะ ลุกมาถ่ายรูปกันค่ะ จังหวะนี้นะคะก็จะเห็นความ เป็นสีทองของน้ำตกได้ชัดเจนค่ะ เก็บภาพกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทำการเดินทางต่อเพื่อไปชมน้ำตกถัดไปกันค่ะ น้ำตกถัดไปนะคะ เราก็จะไปเที่ยว Skogafoss ค่ะ การมาเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ชุดกันฝนเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะนอกจากจะกันฝนที่ตกบ่อยแล้วนะคะ ยังกันไอน้ำจาก น้ำตกที่เราจะไปชมได้ด้วย แล้วก็ยังกันลมนะคะ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นมากขึ้นค่ะ น้ำตกถัดไปนะคะ เราจะไป Seljalandsfoss ค่ะ ซึ่งน้ำตกนี้นะคะ จะมีจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายก็คือเป็นด้านหลังของน้ำตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ชุดกันฝนเท่านั้นนะคะ หรือว่าชุดผ้าร่มที่มันป้องกันความเปียกได้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ จุดแรกยืนถ่ายตรงนี้ก็ยังไงก็เปียกแน่นอนนะคะทุกคน แต่ว่าวิวสวยมากเลยอะ เพราะว่าเทียบกับขนาดคนคือน้ำตกใหญ่มาก หลังจากนั้นก็ เราจะเดินเข้าไปด้านหลังน้ำตกนะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหลังน้ำตกที่เราบอกนะคะ ว่านักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปกัน พื้นก็จะแบบ แฉะนะคะ แล้วก็จะย้ำเตือนเพื่อนๆในการเลือกรองเท้านะคะ ผ้าใบเนี่ยไม่ควรเลยค่ะ อันนี้ก็ถ่ายรูปนะคะ หน้าเปียกหมดเลยค่ะ ด้านข้างน้ำตก Seljalandsfoss นะคะ จะมีน้ำตกเล็กๆตรงนี้นะคะ เราก็เดินตามนักท่องเที่ยวท่านอื่นมานะคะ ก็เจอน้ำตกตรงนี้ก็คือค่อนข้างสวยนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน เราก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายด้านในนะคะ จริงๆเราว่าจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่น่าจะถ่ายรูปออกมาได้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเราเนี่ยมาเจอที่นี่โดยบังเอิญนะคะ แล้วก็เราไม่ได้หาแบบ reference ไว้เลยว่าเราจะต้องถ่ายรูปยังไงนะคะ น่าเสียดายมาก เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นรถก็เปียกแบบนี้เลยค่ะ EP ถัดไปนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปคู่กับซากเครื่องบินค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญจุดหนึ่งของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ แล้วก็ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ มีแสงเหนือด้วยนะคะ เราก็ได้ออกไปล่าด้วย1คืนค่ะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย